สวัสดีครับแฮมนะครับ พวกเรา Viira Training นะครับสำหรับคลาสวันนี้นะครับ เป็นซีรีส์ใหม่ของทาง Viira Training นะครับ ซีรีส์โยคะ for Men นะครับ ใครอยากเริ่มต้นฝึกโยคะแบบเข้าใจง่ายๆ เห็นผลนะครับ ลองทำตามคลิปนี้นะครับโยคะ for Men อันนี้เป็นซีรีส์แรกนะครับ เป็นคลิปแรกนะครับ ก็ไปเจอกันในคลิปได้เลยครับ แต่ก่อนเริ่มคลิปนะครับ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งด้านล่างด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ โอเคครับสำหรับคลาสวันนี้ก็จะเป็น basic ง่ายๆนะครับ ทุกคนสามารถฝึกตามได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับมือใหม่เลยหรือว่าคนที่เคยฝึกโยคะอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นนะครับกันที่หน้า mat ในลักษณะนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมา warm กันเบาๆด้วย Sun A Sun Salutation นะครับ ยืนในลักษณะนี้เท้าชิดนะครับ หายใจเข้าวาดมือขึ้นมือประกบนะครับ ตามองมือ หายใจออกนะครับวาดมือไปด้านข้างนะครับ ยืดอกแอ่นหลังไว้ มือจับที่บริเวณหน้าแข้งนะครับ แล้วค่อยเหยียดขาให้ตึง หายใจเข้านะครับ ยืดอีกนิดนึงนะครับ งอเข่า แล้วก้าวเท้ากลับไปเป็นท่า plank นะครับ ในท่าชัตุรังก้าแฮมขอให้เริ่มที่วางเข่าก่อนนะครับ แล้วโน้มหัวไหล่ไปด้านหน้าหายใจออก หายใจเข้าลากปลายเท้านะครับ เปิดอกไว้มองไปด้านบน up dog นะครับ หายใจออก downward facing dog สำหรับใครนะครับที่ทำไม่ได้เลยในท่านี้ที่ตึงมากๆนะครับ เน้นงอเข่าให้ติดกับบริเวณช่วงท้องก่อนเลยนะครับ แล้วเป้าหมายคือการเหยียดส้นเท้าลงไปให้ได้ในลักษณะนี้นะครับ ค่อยๆให้เวลานะครับห้าลมหายใจนะหนึ่ง สองค่อยๆเหยียดได้นะครับสาม สี่ ห้าครับ หายใจเข้านะครับก้าวเท้าชิดติดกันด้านด้านหน้าในลักษณะนี้งอ งอเข่าในลักษณะนี้ได้เลยนะครับ เงยหน้าขึ้นก่อนตามองด้านหน้า หายใจออกพับตัว เก็บเข่างอไว้เอาเท่าที่ได้นะครับ หายใจเข้านะครับ เหยียดขาวาดมือขึ้น อันนี้ก็จะเป็น Sun Salutation นะครับ แบบง่ายนะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันอีกนะครับ เราจะทำกันอีกที่ห้ารอบนะ ผมไปเลยนะครับ หายใจเข้าวาดมือขึ้นมือประกบตามองมือ หายใจออกวาดมือออกด้านข้างครับแอนอกไว้มือจับที่หน้าแข้ง หายใจเข้าเงยหน้าขึ้น เหยียดขาให้ตึง งอเข่าวางมือครับก้าวเท้ากลับไปเป็นท่าแพลง วางเข่ายุบศอกชตุรังกาช้าๆน้อมหัวไหล่ไปด้านหน้าเยอะๆ หายใจเข้านะครับลากปลายเท้า ในลักษณะนี้ up dog หายใจออก downward facing dog นะครับ ลองผ่อนเข่าขวาเหยียดขาซ้ายเยอะๆนะครับ ผ่อนเข่าซ้ายเหยียดขาขวา ผ่อนเข่าขวานะครับเหยียดขาซ้าย งอเข่าซ้ายนะครับเหยียดขาขวา แล้วค่อยๆเหยียดขาทั้งคู่ให้ตึงเอาเท่าที่ไหวนะครับใครไหว กดส้นเท้าเน้นที่การกดส้นเท้าลงไปนะครับ อยู่อีกสักพักหนึ่งนะ ค่อยๆหายใจนะครับหายใจเข้ายาวๆหายใจเข้านะครับก้าวเท้าชิดติดกันด้านหน้าเก็บเข่างอไว้นะครับมองด้านหน้าหายใจออกพับตัวค่อยๆเหยียดขาให้ตึงเท่าที่ได้นะครับ หายใจเข้านะครับเหยียดขาตึงมือวาดขึ้น หายใจออกมือวางข้างลำตัวนะครับ รอบที่สามแฮมจะมีเพิ่ม option อีกนิดนึงนะ หายใจเข้าวาดมือขึ้นนะครับมือประกบตามองมือ หายใจออกนะครับมือจับที่หน้าแข้ง หายใจเข้ายืดอกเงยหน้าเยอะๆงอเข่าวางมือนะครับก้าวเท้ากลับครั้งนี้ลองดูนะครับเป็นท่า plank แล้วยุบศอกโดยที่ไม่ต้องวางเข่านะครับค่อยๆยุบศอกลงไปไปด้านหน้าเยอะๆหายใจเข้านะครับลากปลายเท้ายืดอกขึ้น up dog หายใจออกนะครับ downward facing dog ในลักษณะนี้เลย option ต่อไปนะเดี๋ยวเราจะมายืดน่องกันก่อนนะครับค่อยๆเตะขาขวา ไปด้านหลังนะอย่าเปิดสะโพกขึ้นนะครับเน้นบิดสะโพกกลับมานะครับบิดสะโพกขวากลับมาให้ตรงนะครับ feeling อยู่ที่น่องด้านซ้ายนะหนึ่งกระดกปลายเท้าขวา สอง สามค่อยๆเหยียดกดปลายเท้า สี่ ห้าครับค่อยๆวางเท้าขวานะ ต่อไปด้านซ้ายนะครับ เตะเท้าซ้ายขึ้นมา feeling คือยืดน่องด้านขวานะแต่กระดกปลายเท้าซ้ายนะครับหนึ่งค่อยๆยืดเหยียดไปนะครับ สองยืดเหยียดแผ่นหลัง สาม เตะให้สูงขึ้นอีกนิดนึงเตะขาซ้ายสี่ แล้วก็ห้าครับค่อยๆวางนะครับ หายใจเข้าก้าวเท้าชิดติดกันด้านหน้าเลือก option ให้ตัวเองตามมองด้านหน้าหายใจออกพับตัวเหยียดขาให้ตึง หายใจเข้านะครับวาดมือขึ้นมือประกบตามมองมือหายใจออกมือวางข้างลำตัวรอบที่สามแล้วนะเหลืออีกสองรอบนะครับ หายใจเข้าวาดมือขึ้นมือประกบตามมองมือ หายใจออกมือจับที่หน้าแข้ง หายใจเข้ายืดอกเงยหน้า งอเข่าวางมือนะครับก้าวเท้ากลับไปเป็น plank แล้วยุบศอกช้าๆโน้มหัวไหล่ไปด้านหน้าอีกชัตุรังกา หายใจเข้า up dog ครับ หายใจออก downward facing dog ครั้งนี้นะครับเราจะมาเปิดสะโพกโดยการเตะขาขวา ขึ้นไปแต่ครั้งนี้เปิดสะโพกขวาออกไปด้านบนนะครับค่อยๆเปิดไปด้านข้างนะหนึ่ง เอาเท่าที่ได้นะครับสองยืดเหยียดแผ่นหลังสาม สี่ ห้าครับค่อยๆวางขาขวาลงมานะต่อไปเป็นด้านซ้ายเตะขาซ้ายขึ้นครับ เปิดสะโพกซ้ายออกไปหนึ่ง สองยืดเหยียดแผ่นหลัง สามอีกนิดนึงนะ สี่ แล้วก็ห้าครับ วางขานะเก่งมากทุกคนหายใจเข้านะครับก้าวเท้าชิดติดกันด้านหน้าสายตามองด้านหน้าครับหายใจออกพับตัว หายใจเข้านะครับวาดมือขึ้นมือประกบตามองมือ หายใจออกมือวางข้างลำตัวเหลืออีกหนึ่งรอบเท่านั้นนะ ไปต่อนะครับหายใจเข้าวาดมือขึ้นมือประกบตามองมือ หายใจออกมือจับที่หน้าแข้งนะยืดอกไว้ หายใจเข้าเงยหน้ายืดเหยียดขาให้ตึงอีกนิดนึงงอเข่านะครับครั้งนี้ลองกระโดดไปเป็นแพลงนะเบาๆนะครับกระโดดฮึบ นะไปเป็นท่าแพลงนะครับแล้วค่อยยุบศอกชตุรังกา หายใจเข้า up dog ครับ หายใจออก downward facing dog ก้าวเท้าขวานะครับมาที่บริเวณข้อมือด้านขวาด้านนอกนะครับวางเข่าซ้ายลงนะครับถ้าใครไหว ลองวาง ข้อศอกลงไปนะครับเป็นลิซ่านะครับยืดข้อสะโพกขวาขึ้นก่อนนะโน้มตัวไปด้านหน้าเยอะๆนะครับห้าลมหายใจหนึ่งลองยกขวายกซ้ายได้ สอง สาม สี่ ห้าครับค่อยๆยกลำตัวขึ้นมานะครับเหยียดแขนตึงนะ ฟังแฮมดีๆนะครับค่อยๆเตะขาซ้ายนะครับขึ้นมาแล้วใช้มือขวานะครับจับบริเวณปลายเท้าด้านนอกนะตามองด้านหลังครับแล้วกดปลายเท้าซ้ายนะให้ติดกับก้นมากที่สุดยืดบริเวณ quadriceps นะครับหนึ่ง สอง ยืดต้นขากันหน่อยสาม สี่ถ้าใครไหวกดให้ลึก ห้าครับค่อยๆวางนะก้าวเท้ากลับไปเป็นแพลงครับ ยุบศอกชตุรังกา หายใจเข้า up dog ครับ หายใจออก downward facing dog ค่อยๆส่งเท้าซ้ายนะครับ ไปด้านข้างข้อมือซ้ายด้านนอกในลักษณะนี้เหมือนเดิมวางเข่าขวาลง วางข้อศอกลงถ้าไหวนะครับยืดข้อสะโพกนะ ห้าลมหายใจนะครับลองยกขวายกซ้าย feeling ที่ข้อสะโพกซ้ายนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับค่อยๆยกลำตัวขึ้นมาช้าๆนะเหมือนเดิมเตะปลายเท้าขวาขึ้นมานะครับส่งแขนซ้าย จับไปบริเวณปลายเท้าซ้ายนะ ในลักษณะนี้เลย นะครับ แล้วค่อยๆพับตัวนะครับ เหยียดเอาส้นเท้านะครับติดกับก้นให้มากที่สุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับค่อยๆวางขานะครับวางมือให้แน่นนะครับเราก้าวเท้ากลับ ไปเป็นแพลงนะยุบศอกชาตุรังกา หายใจเข้า up dog ครับ หายใจออก downward facing dog อีกห้าลมหายใจ ร่างกายเริ่มร้อนแล้วนะค่อยๆกดปลายเท้าลงไปให้ได้ครับหนึ่ง สอง สามเหยียดขาให้ตึงยืดแผ่นหลังยาวๆสี่ ห้าครับครั้งนี้ลองกระโดดฮอปนะครับเอาขาทั้งคู่มาบริเวณกลางบริเวณกลางข้อมือนะหายใจเข้าครับ ฮึบ นะในลักษณะนี้เงยหน้าขึ้นครับหายใจออกพับตัว หายใจเข้าวาดมือขึ้นมือประกบตามองมือหายใจออกมือวางข้างลำตัวครับเดี๋ยวต่อไปนะครับจะเป็น Sun Salutation B นะครับ เดี๋ยวเราทำกันรอบหนึ่งนะ option เดิมนะครับก็คือเหมือนเดิมเลยแต่ครั้งนี้เราจะ งอเข่าก่อนนะ ไปด้วยกันนะครับงอเข่าหายใจเข้าวาดมือขึ้นในลักษณะนี้นะครับเหยียดแขนให้ตึง หายใจออกนะครับ วางมือลง แล้วพับตัว หายใจเข้าเงยหน้าขึ้นนะครับเลือก option ให้ตัวเองนะ ก้าวเท้ากลับไปเป็น plank นะครับยุบศอกชตุรังกา หายใจเข้า up dog ครับ หายใจออก downward facing dog เฉียงเท้าซ้ายประมาณเก้าสิบองศานะครับแล้วก้าวเท้าขวา มาระหว่างข้อมือนะถ้าใครไม่ไหวเท้าหลังสี่สิบห้าองศานะครับลองเลือกจุดที่ตัวเองไหวหายใจเข้านะครับวาดมือขึ้นมือประกบในลักษณะนี้ตรงๆแล้ววางมือลงที่ข้างเท้าเหมือนเดิมก้าวเท้ากลับไปเป็น plank ยุบศอกชตุรังกา หายใจเข้า up dog ครับ หายใจออก downward facing dog เฉียงเท้าขวาก้าวเท้าซ้ายหายใจเข้าวาดมือขึ้นครับ ค่อยๆวางมือนะครับก้าวเท้ากลับนะครับหายใจออกชตุรังกา หายใจเข้า up dog หายใจออก downward facing dog ยืดอีกทีหนึ่งนะ downward dog ห้าลมหายใจหนึ่ง สองตามองสะดือนะครับ สาม สี่ ห้าครับหายใจเข้ากระโดดขาคู่มาด้านหน้านะฮอปเบาๆฮึบ ตามองด้านหน้าครับหายใจออกพับตัว หายใจเข้างอเข่าก่อนแล้ววาดมือขึ้น หายใจออกเหยียดขามือวางข้างลำตัวนะอันนี้จะเป็น Sun Salutation B นะครับแต่เดี๋ยวเราจะทำกันอีกสองรอบในรูปแบบ Modify นะ หายใจเข้างอเข่าวาดมือขึ้นครับ หายใจออกวางมือแล้วพับตัว หายใจเข้าเงยหน้าขึ้นครับค่อยๆกระโดดฮอปไปเป็นแพลง ยุบศอกชตุรังกา หายใจเข้า up dog หายใจออก downward facing dog เฉียงเท้าซ้าย ก้าวเท้าขวานะครับหายใจเข้าวาดมือขึ้นแต่ครั้งนี้จะค้างกันที่ห้าลมหายใจหย่อนเข่าขวานะหนึ่งตามมองมือ สอง สาม สี่ ห้าครับหายใจเข้านะครับเหยียดขาขวาให้ตึงแล้วกางแขนไปด้านหน้าเหมือนมีคนดึงมือในลักษณะนี้นะครับหายใจออกเอามือจับที่หน้าแข้งถ้าใครไหวจับที่ข้อเท้านะแล้วส่งแขนซ้ายขึ้นด้านบนนะครับตีโกนาสนานะตามมองมือหนึ่ง เหยียดขาขวาให้ตึงสอง สาม สี่ ห้าครับเก่งมากค่อยๆวางมือลงที่ข้างเท้านะครับงอเข่าขวา แล้วก้าวเท้ากลับ ไปเป็นพลังยุบศอกชตุรังกา หายใจเข้า up dog ครับ หายใจออก downward facing dog เฉียงเท้าขวา ก้าวเท้าซ้าย หายใจเข้าวาดมือขึ้น warrior one ห้าลมหายใจค่อยๆหย่อนเข่าซ้ายลงไปหนึ่งตามมองมือ สองกดเท้าให้แน่นครับสามอีกนิดเดียว สี่ แล้วก็ห้าครับค่อยๆเหยียดขาซ้ายให้ตึงนะครับแล้วกางแขนเหมือนมีคนดึงมือ เอามือหายใจออกเอามือจับที่บริเวณหน้าแข้งนะถ้าให้ไหวเลื่อนไปที่บริเวณข้อเท้า ส่งแขนขวาขึ้นนะครับ ค่อยๆเหยียดขาซ้ายให้ตึงขาขวาให้ตึงหนึ่งตามมองมือ สองเหมือนเราเราเอาหลังพิงกำแพง สาม สี่ ห้าครับเก่งมากทุกคนค่อยๆวางมือลงนะครับแล้วก้าวเท้ากลับไปเป็นพลัง ยุบศอกชตุรังกา หายใจเข้า up dog หายใจออก downward facing dog นะครับอีกห้าลมหายใจสู้ๆนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับหายใจเข้าค่อยๆกระโดดฮอปมาด้านหน้าฮึบ ตามองด้านหน้าหายใจออกพับตัว หายใจเข้างอเข่าวาดมือขึ้นครับ หายใจออกมือวางข้างลำตัวเรื่องท่าพับตัวนะครับเลือก option ให้ตัวเองนะถ้ามี option ตั้งแต่แรกก็คือจับที่หน้าแข้งแล้วพับตัวนะครับเลือก option ให้เหมาะสมกับตัวเองนะ เดี๋ยวไปต่อนะครับหายใจเข้านะงอเข่าวาดมือขึ้นครับหายใจออกนะครับ พับตัว หายใจเข้าเงยหน้าขึ้น แล้วครั้งนี้นะฟังผมดีๆก่อนรอผมก่อนกระโดดกลับไปแล้วยุบศอกทันทีนะครับเป็นชัตุรังกาลองทำดูถ้าใครไม่ไหวก็ทำเหมือนเดิมนะครับค่อยๆกระโดดแล้วยุบศอกทันทีครับ หายใจเข้า up dog หายใจออก downward facing dog เฉียงเท้าซ้าย ก้าวเท้าขวาฟังดีๆนะค่อยๆกางแขนในลักษณะนี้นะเป็น warrior two แล้วค่อยๆหย่อนขาขวา มือชี้ไปด้านหน้าตามองด้านหน้านะครับเปิดสะโพกซ้ายหนึ่ง สองค่อยๆหย่อนขาลงไปอีกเกร็งกล้ามเนื้อกระชับต้นขาสาม สี่ ห้าขาขออีกนิดนึงวางแขนขวานะครับบริเวณข้างข้อมือขวาเอ้ยข้างเท้าขวาในลักษณะนี้นะแล้วส่งแขนซ้ายชี้ไปด้านหน้าเหมือนมีคนดึงมือหนึ่ง side angle นะครับสอง สามตามองมือนะ สี่ ห้าครับวางมือข้างเท้าแล้วก้าวเท้ากลับไปเป็น plank ยุบศอกชัตุรังกา หายใจเข้า up dog ครับ หายใจออก downward facing dog นะเฉียงเท้าขวา ก้าวเท้าซ้ายหายใจเข้านะครับกางแขนเป็น warrior two ค่อยๆหย่อนเข่าซ้ายลงไปหนึ่ง สองตามองด้านหน้านะเปิดสะโพกขวาไปด้านหลังสาม สี่หย่อนลงไปอีกนิดหนึ่ง ห้าครับค่อยๆวางแขนซ้ายข้างเท้าซ้ายด้านนอกนะครับงอเข่าไว้แล้วส่งแขนขวาไปด้านหน้าเหมือนมีคนดึงมือเราตามวางมือหนึ่ง side angle นะสอง สาม สี่ ห้าครับหายใจตรงนี้วางมือก่อนนะแล้วก้าวเท้ากลับครับไปเป็น plank หายใจออกครับยุบศอกเชตุรังกา หายใจเข้า up dog หายใจออก downward facing dog ครับ แล้วค่อยๆก้าวเท้ามาด้านหน้านะครับในลักษณะนี้แล้วนั่ง ลงไปนะ เดี๋ยวเราจะมาเป็นท่านั่งกันแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับไม่นานนะอยู่กับแพมก่อนนะครับ ทุกคนทำได้แน่นอนนะ เหยียดเท้าตึงนะครับ ในลักษณะนี้ในด้านหน้ากระดกปลายเท้าไว้ มือทั้งคู่จับบริเวณหน้าแข้งนะครับ หายใจเข้ายืดอกเยอะๆ เหมือนมีคนดึงสะดือเราเหมือนเราจะเอาสะดือไปที่ด้านหน้าเยอะๆนะครับ แล้วยืดแฮมสตริงหนึ่ง กระดกปลายเท้าสู้สองไม่ต้องพับตัวนะ เน้นยืดอกให้เป็นสาม สี่ ห้าครับวางมือบริเวณช่วงเหนือหัวเข่านิดนึงนะครับ แล้วเตะขาทั้งสองขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ แล้วค้างที่สามลมนี่หนึ่ง สองเก่งบริเวณหน้าท้องและต้นขานะนิดเดียว สามครับค่อยๆวางเก่งมากนะ มือทั้งคู่นะครับ ต่อไปถ้าใครไหวลองไต่ไปบริเวณข้อเท้า แต่ถ้าใครไหวแฮมลองลองดูนะครับ ใครงอ งอเข่าก่อนได้เลย แต่มือทั้งคู่จับไปที่นิ้วโป้งนะ แล้วค่อยๆเหยียดขาออกไปเอาเท่าที่ได้นะครับหนึ่งเน้นเน้นยืดอกไว้สองค่อยๆเหยียดขาลงไป สามยืดแฮมสตริงลงไปเท้าสู้ สี่ถ้าใครไหวเหยียดลงไปเลย ห้าครับหายใจเข้ายืดออกแป๊บหนึ่ง หายใจออกค่อยๆคลายนะเซตท่าเหมือนเดิมเอามือวางบริเวณเหนือหัวเข่านิดนึงนะครับแล้วเตะขาทั้งคู่ขึ้น เน้นใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องและต้นขานะหนึ่งนิดเดียว สองถ้าใครไหวเหยียดขาให้ตึง สามครับเก่งมากๆนะต่อไปนะครับพับขาเข้าหาลำตัวทั้งสองข้างนะในท่า butterfly นะครับเอาเท้าทั้งคู่ประกบกันในลักษณะนี้ มือทั้งคู่นะครับเหมือนแบะเท้าออกด้านข้างนะครับยืดสะโพกนะถ้าตอนแรกใครเข่าลอยไม่เป็นไรนะครับให้เวลานะแล้วเน้นยืดอกไปด้านหน้าแล้วค่อยๆพับตัวลงไปใช้ข้อศอกนะครับกดเข่าลงไปช่วยครับหนึ่ง ห้าลมหายใจครับ สอง สาม สี่ ห้าครับเก่งมากค่อยๆเหยียดขาไปด้านหน้าเหมือนเดิมมือทั้งคู่นะครับวางบริเวณต้นขานะครับหรือบริเวณก้นนะครั้งนี้เราจะใช้แรงโน้มไปด้านหน้าและยกก้นขึ้นมานะครับสามลมหายใจ ยกก้นขึ้นมานะแค่ยกก้นเท่านั้นหายใจเข้าโน้มตัวไปด้านหน้าหายใจเข้ายกก้นแค่สามลมหนึ่งกระดกไปเท้า สอง อีกนิดเดียวนะ สามครับดีมากแล้วค่อยๆวางนะง่ายๆนะครับทุกคนสามารถทำได้ช่วงแรกอาจจะหนักนิดนึงนะ ต่อไปนะครับแบะเท้าออกด้านข้างในลักษณะนี้นะครับ แบะเท้าไว้บริเวณความกว้างนะครับช่วงส้นเท้านะครับประมาณหนึ่งฝ่ามือลองวัดดูนะ แล้วมือทั้งคู่นะครับถ้าใครไหวนะจับที่ข้อเท้าถ้าใครไหวไต่ไปด้านหน้าเรื่อยๆนะครับตรงนี้เราจะยืด hamstring บวกข้อสะโพกนะครับจะเป็น feel แปลกๆแต่คลายกล้ามเนื้อได้ดีมากๆนะช่วงบริเวณสะโพกนะครับหายใจเข้ายืดอกไว้ถ้าใครตึงพอแค่นี้แต่ถ้าใครไหวลองหาจุดแล้วไต่ไปด้านหน้าพับตัวหนึ่ง กดเข่าลงไปด้านข้างแบะเท้าออกไปด้านข้างสอง มายืดข้อสะโพกนะสาม อีกนิดเดียวนะครับ สี่ แล้วก็ห้าครับเก่งมากหายใจเข้าเงยหน้าขึ้นหายใจออกคลายนะครับ cross feet ในลักษณะนี้มือวางด้านหน้านะครับแล้วก้าวเท้ากลับไปเป็น plank นะยุบศอกชตุรังกา หายใจเข้า up dog ครับ หายใจออก downward facing dog pigeon ขาขวานะครับก้าวเอาข้อเท้าซ้ายนะครับเอาปลายเท้าซ้ายมาบริเวณข้อมือซ้ายเอาเข่าขวามาบริเวณข้อมือด้านขวาเซตท่าในลักษณะนี้ลาบสะโพกลงไปให้มากที่สุดถ้าใครไม่ไหวจริงๆเอาปลายเท้านะครับชิดกับสะโพกซ้ายได้เลยในลักษณะนี้นะแต่ถ้าใครไหวแฮมขอเป็นเก้าสิบองศานะครับ วางมือเป็นลูกถ้วยและยืดอกขึ้นให้มากที่สุดหนึ่งไม่ต้องทับตัวนะครับสอง สามกดสะโพกลงไปสู้ๆสี่ ห้าครับถ้าใครไหวลองค่อยๆไต่มือไปด้านหน้าและนอนราบลงไปนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับเก่งมากค่อยๆทรงตัวคลายนะครับก้าวเท้ากลับไปเป็น plank ยุบศอกชตุรังกา หายใจเข้า up dog หายใจออก downward facing dog pigeon ขาซ้ายเซตท่า เท่าที่เราไหวนะเซตท่าเหมือนเดิม มือเป็นลูกถ้วยยืดอกเน้นยืดอกไปด้านหน้านะครับหนึ่งยืดข้อสะโพกกันก่อนยืดสะโพกไว้สองกดสะโพกลงไปสู้ๆสาม นิดเดียว สี่ แล้วก็ห้าครับอย่าเพิ่งไปไหนค่อยๆไต่มือและนอนราบถ้าใครนอนราบลงไปเลยนอนราบให้แฮมนะท่านี้สบายนะครับหนึ่ง เราต้องท่องไว้ก่อนว่ามันสบายนะครับสองนิดเดียวนะครับสาม สี่ให้เวลาในการยืดตัวนะ ห้าครับค่อยๆประคองตัวขึ้นมานะ แล้วค่อยๆก้าวเท้ากลับ ไปเป็น plank นะครับยุบศอกชตุรังกา หายใจเข้า up dog ครับ หายใจออก downward facing dog ก้าวเท้ามาด้านหน้าในลักษณะนี้นะ แล้วนอนราบลงไปเดี๋ยวเราจะมาทำ bridge pose กันนะครับ นอนราบในลักษณะนี้เลยนะ ในท่า bridge นะครับเราจะยกก้นนะครับแล้วค้างกันที่ห้าลมทั้งหมดสามเซตง่ายๆนะทุกคนสามารถทำได้นะครับเกร็งกล้ามเนื้อกระชับบริเวณก้นกันนะ มือกดลงที่พื้นเอาบริเวณข้อเท้านะครับมาใกล้ก้นมากที่สุดหายใจเข้ายกก้นขึ้นและนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับใกล้จบแล้วอยู่กันก่อนนะอย่าปิดคลิปนะ อีกนิดนึงนะครับหายใจเข้ายกก้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับต่อไปเซตสุดท้ายเราลองบิดหัวเข่าให้ชิดติดกันมากขึ้นนะเราจะเกร็งกระชับกล้ามเนื้อก้นได้มากขึ้นมากกว่าเดิมนะหายใจเข้ายกก้นขึ้นหนีบเข่าไว้ลองฝึกหนีบเข่าดูหนึ่งดีมาก สองสุดท้ายแล้วลองหนีบให้มากที่สุดสาม สี่อีกนิดเดียวขอนิดเดียวอยู่นานอีกนิดนึงทำยังไม่นับห้านะขอนานอีกนิดนึงเพราะสุดท้ายแล้วและก็ห้าครับเก่งมากครับทุกคน กอดเข่าติดอกได้เลยนะมือทั้งคู่นะครับ กอดเข่าได้เลยนะครับยกขวายกซ้ายค่อยๆคลายไปนะครับ อยู่ที่ท่านี้ก็สักครู่นะ ฝึกแค่นี้ก็ได้คลายตัวเรียกเหงื่อกันแล้วนะครับ สามารถใช้ตรงนี้ทั้งเป็น warm up หรือว่าจะเป็น routine workout ในช่วงวันชิลๆก็ได้นะครับหรือใครฝึกโยคะช่วงแรกแค่นี้ก็ ค่อนข้างยากแล้วนะครับแต่ให้เวลานะครับแป๊บเดียวร่างกายเราก็จะสามารถคลายตัวได้อย่างแน่นอนนะความตึงทุกอย่างสามารถคลายหายได้นะครับถ้าความตึงหายแสดงว่าอาการปวดก็จะหายลงไปด้วยนะค่อยๆให้เวลานะครับ แล้วค่อยโยกตัวขึ้นมานั่งในลักษณะนี้นะ เหยียดเท้าด้านหน้ารอบสุดท้ายแล้วเราวอร์มกันมาขนาดนี้แล้วลองใช้มือทั้งคู่จับข้างเท้าถ้าใครไม่ไหวเหมือนเดิมจับหน้าแข้งไปนะหายใจเข้ายืดอกขึ้นหา option ให้ตัวเองนะครับครั้งนี้แฮมขอพับตัวกระดกปลายเท้าหนึ่ง ห้าลมครับสอง สาม สี่ ห้าครับเก่งมากค่อยๆยืดหายใจเข้ายืดตัวนะครับเราค่อยๆคลายค่อยๆกลับมานั่งนะครับ ในท่า นั่งท่าเทพธิดานะนั่งทับส้นเท้า ค่อยๆไต่มือไปด้านหน้านะครับส่งแขนขวานะครับลอดใต้บริเวณรักแร้ซ้ายนะมือซ้ายเป็นรูปถ้วยนะครับ ค่อยๆยืดไต่ไปด้านหน้าจนก้นลอยนิดนึงนะครับเรามายืดไหล่ขวากันก่อนหนึ่ง ค่อยๆบิดตัวนะสอง กดไหล่ลงไปให้ลึกที่สุดสาม สี่ ห้าครับค่อยๆประคองตัวต่อไป สอดแขนซ้าย ใต้รักแร้ขวานะครับวางมือเป็นรูปถ้วยหนึ่ง สอง สามกดไหล่ลงไปให้แน่นนะสี่ ห้าครับ คลายนะค่อยๆทรงตัวขึ้นมาครับเดี๋ยวเรากลับมาที่ท่านอนราบกันอีกสักครู่นะแฮมขอ บิดตัวกันนิดหน่อยนะครับแก้ปวดหลังกันนะค่อยๆชันเข่าขวานะครับส่งแขนซ้ายจับบริเวณเข่าขวาด้านนอกแล้วพับตัวนะครับพับเข่าไปด้านซ้าย มือขวาวางด้านขวาตามมองด้านขวานะต้านกันนะครับเป็นท่าบิดนะหนึ่ง เป้าหมายคือเอาเข่าชิดพื้นนะครับสองทำไม่ได้วันนี้ไม่เป็นไรนะสามค่อยๆฝึกไปนะครับ สี่ ห้าครับเก่งมากต่อไปด้านซ้ายนะครับชันเข่าซ้ายส่งมือขวานะครับจับบริเวณเข่าซ้ายด้านนอกนะแล้วกดเข่าซ้ายลงไปด้านขวา สายตามองด้านซ้ายมือซ้ายวางด้านซ้ายนะหนึ่ง ค่อยๆบิดไปสอง สาม สี่ ห้าครับเก่งมากนะ เดี๋ยวเรามานอนพักนะครับกันในท่านี้นะครับ กางแขนกางขาหาท่าที่สบายที่สุดนะครับแล้วพักกันที่ท่านี้จนหายเหนื่อยนะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆนะครับ